ถึงแล้วนะคะ หน้าหอพักลูกค้านะคะ วันนี้ FC สมุทรปราการนะคะ calling ค่ะเรียกกุ๊บกิ๊บมาส่งมอบกระบะ Z Edition ถึงที่นะคะ กับรุ่น Entry นะคะล้อแม็กยางโหลดเบาะอะไรยังไง รีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ย้อนไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวให้ดิวขึ้นว่าอะไรดิว น้องยะสมุทรปราการอาพาชมน้องยะสมุทรปราการนะคะ รุ่น Entry หาชมยากนะลูกค้าเข้าไปดูนะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ ร้อนเบอร์ไหนเอาเป็นว่าขอจบอยู่ข้างในดีกว่านะคะ วันนี้เจ้าว่าของน้องๆนะคะ activity ของเขาเนี่ยไม่ต้องไปไหนค่ะ พี่กิฟต์ ทำสัญญามาทำให้ผมที่บ้าน พี่กิฟต์เอารถมาส่งมอบมาส่งผมที่บ้านได้ไหมที่หอได้ไหมวันนี้ค่ะเอารถมาจอดเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องอยู่หอพักนะคะ ไปทำงานกัน ไม่มีเวลาไปไหนกันเลยเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูกันไปฟังเม้าท์มอยกันว่าทำอาชีพอะไรทำไมไม่ไปหาพี่กิฟต์ที่โชว์รูมมาทำไมที่นี่สองครั้งสามครั้งมาได้อยู่แล้วค่ะเซลล์กุ๊บกิ๊บบริการหนึ่งที่ทั่วประเทศ
งานบริษัท โรงงาน
วันนี้แค่สมุทรปราการเดียวดิวก่อนปีใหม่ไปนี่นะไม่รู้นะคลิป on เมื่อไหร่เดี๋ยวไปบุรีรัมย์ขอนแก่นแล้วก็อะไรนะบึงกาฬไปอีกแล้วบึงกาฬไปซื้อบ้านที่นั่นได้เลยนะลูกค้าเยอะอ่ะมาค่ะ
โอเค และตอนนี้นะคะก็อยู่กับลูกค้าคนพิเศษแล้วนะคะ เจ้าของรถ ลูกค้า FC นะคะ จากสมุทรปราการนะคะ ยินดีต้อนรับน้องยักษ์กับน้องเมย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
และแล้วเราก็มาอยู่ในช่องกันแล้วนะคะ
ครับ
น้องๆนะคะบอกดูพี่กิฟมาเยอะแยะแล้ววันนี้ขอว่าเป็นพระเอกกับนางเอกในช่องพี่กิฟเหลือเกินนะคะ วันนี้ได้เวลาแล้วค่ะ กับรถกระบะ Z Edition นะคะ จะบอกว่าจองพี่กิฟก็มาหา
ใช่ครับ
ส่งรถก็ให้มาหา
ใช่ครับ
ทำมาหากินอะไรกันไม่ไปไหนเลย
ทำงานโรงงานพอดีไม่ค่อยมีเวลาไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะทำเป็นโรงงานเกี่ยวกับอะไรคะ
พวก gift shop อะไรประมาณนี้
อ๋อ gift shop ใช่ซอยข้างๆไหม
ใช่ ใช่
เมื่อกี้นะคะก่อนจะเลี้ยวเข้ามานะคะเข้าไปผิดซอยนะคะบอกดิวถอยหลังกลับกันน้องอยู่อีกซอยนึงนะคะ
gift shop พวกกิ๊บติดผมอะไรอย่างเงี้ยเหรอของพี่กิฟ
ใช่ครับ
ทุกอย่างเลย ที่ส่งไปขายที่สำเพ็ง
ใช่ครับ มีบ้างสำเพ็งบ้างเยาวราชบ้างแล้วก็ส่งต่างประเทศบ้าง
อ่า อ๋อ โอ้โหเป็นไงคะทำที่นี่กันมานานหรือยังคะ
ผมก็ เกือบ10 ปีแล้วครับ
โอ้โหแล้วก็ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้25ครับ
อันนี้25น้องเมย์เท่าไหร่
8
28แต่เหมือนน้องเมย์25น้องยะ28อย่างนี้นะคะเดี๋ยวก็นะเฮ้ยทำไมมีแฟนเด็กกันนะเด็กตามแฟนแสดงว่ากินเด็กเป็นอมตะของจริงน้องเมย์ confirm ไม่ใช่อย่างนั้น น้องๆนะคะทำเป็นโรงงาน gift shop ตอนนี้อยู่เวลากลางวันแสดงว่าเราเข้ากะอะไรกัน
กลางคืนครับ
กลางคืนอย่างเดียวไหมเมย์
มีกลางคืน2 อาทิตย์กลางวัน2 อาทิตย์
อ๋อกลางคืนสองกลางวันสองสลับกัน
ใช่
ไม่ต้องไปไหนกันเลยอ่ะขอซูมหน่อยตัวก็
ไปขาวอย่างนี้นะคะไม่ไปไหนเลยคนนี้ตื่นมาหน้าอย่างนี้เลยอันนี้เพิ่งตื่นนะคะตอนน้องมานะน้องบอกว่าพี่กิ๊ฟมีสัมภาษณ์มีอะไรผมไหมเนี่ยผมเข้ากะดึกที่ผมก็ง่วงผมก็แบบกลัวจะดูไม่ดีเนี่ยเพิ่งตื่นแต่เนี่ยแต่งหน้ามา3 ชั่วโมง หน้ายัง drop กว่าน้องเลยนะคะ
พักผ่อนกันเป็นยังไงสำหรับแบบพี่กิฟอยากรู้แบบเข้ากะดึกแล้วมากะเช้า ยากไหม
ก็ วันแรกก็อาจจะง่วงหน่อย
สมมติวันนี้ดึกดึกใช่ไหมเราต้องนอนเช้า
ๆครับ
แล้วก็พรุ่งนี้เราจะไปทำงานเช้าและ
คือเราคือมันจะเป็นวันจันทร์แล้วก็อย่างเงี้ยครับแบบคือครับ
เปลี่ยนทุกวันจันทร์
ใช่ครับวันจันทร์ทุกคือทุก2
แสดงว่า
อาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์เราก็มีเวลา restart ร่างกาย
ใช่ครับ
อ๋อประมาณนั้นง่วงกันไหมคืน
ง่วงครับ
เมย์ง่วงปะแล้วนั่งทำกันยังไงท่าไหนท่านี้เลย หลับตาทำหลับ
ไปหลับไป
ได้ด้วยเหรอได้นะแสดงว่าเซียน
ใช่ แล้วก็แบบเพลิน
เพลินๆเดี๋ยวก่อนทำ gift shop เมย์ทำในส่วนของอะไร
เอ่อ
ติด
นั่งเครื่องค่ะ
นั่งเครื่องก็คือติดแต่หน่วยงานระยะเหมือนกัน
ๆก็ทำไอ้นั่งเครื่องแล้วก็เป็นช่างด้วยครับ
อ๋อเป็นช่างด้วยนั่งเครื่องด้วยบริษัทนี้แต่คนหน้าตาดีหรืออย่างไรหน้าตาดีกันไหมที่บริษัทน้องๆหน้าตาน่ารักมากนะคะตอนแรกดิวยังไม่เห็นนะวันทำสัญญาดิวไม่ลงมาพี่คิดว่า
ลูกค้าฉันหน้าตาดีนะเธอคู่นี้เออเดี๋ยวฉันจะแต่งหน้าดีๆหน่อยวันนี้ดีจริงป่ะเดียวตากล้องว่าดีไหม
ดีนะคะหน้าตาน่ารักทั้งคู่เลย
เอ่อ
เหนื่อยไหมบริษัท gift shop ที่ทำอยู่
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับ
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ทำ
เพื่อเงิน
เพื่อเงินถูกต้องค่ะคุณลูกค้าทางบ้านเพื่อเงินเราทำได้หมดนะเมย์เนาะเมย์อายุงานเท่าไหร่
2 ปีค่ะ
ยะอ่ะ
เกือบ10แล้วครับ
โอ้โหทำมานานเดี๋ยวก็นะเมื่อกี้25เกือบ10ถอยหลังมาทำตั้งแต่อายุ15
แล้ว ประมาณ15 16ประมาณเนี้ยใช่
15 16เก่งมาก เรื่องของเรื่องรู้ก่อนนะขอเล่าคุณแม่ทำมาก่อนเนาะแล้วก็ส่งต่อกันมา
ใช่ครับ ครับ
ถือว่าเป็นงานหนักไหมเมย์ใน gift shop ไม่หนักเนาะ
ไม่หนักเท่าไหร่ครับ
ไม่หนัก ใช่ไม่หนักตัวบางร่างน้อยก็ทำได้นะคะทำแล้วผิวก็ขาวอย่างนี้นะคะ
ครับ
กูตรงกูต้ากินไหมพี่ถามหน่อย
ไม่ค่ะ
ทำอะไรบ้างวันๆทาครีมอย่างเดียว คนละสีผิวเดี๋ยวขอเทียบกันเนาะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยคนละสีเลยนะคะ แล้วก็เงินดีรายได้ดี
ครับ ใช่
สองคนโอเค
โอเคครับ
ไม่โอเคได้ไงโปร 19,000 ไม่เอาทักมาพี่กิฟต์มีโปรโมชั่นอะไรบ้างไม่เอานะ
No.
19,000 วันนี้ใช้เงินดาวเท่าไหร่คะ
60,000เองครับ
จ่ายดาว 60,000 นะจ๊ะไม่ดาวนะจ๊ะ 19,000 ทำงานกันมาเป็น10 ปีดาวรถก็คือแบบคิดกันมาแล้วคิดกันมาก่อนนานไหมคะว่าเราจะซื้อรถคันนี้
คิดประมาณปีหนึ่งครับ
ปีนึงแล้วเอาเหรอ
ใช่ พอดีดูพี่แล้วมันคือช่องพี่เป็นน่าสนใจดีก็เลยทักหา
จริงเหรอ สนใจน่าสนใจนะคะคุณลูกค้าทางบ้านน้องเขาการันตีแล้วค่ะน่าสนใจ
อ่า
ทักมาปุ๊บจริงๆน้องจองที่อื่นแล้วด้วย
ใช่
กำลังจะก้าวเท้าไปทำสัญญาแล้ววันนั้น แล้วยังไงเกิดอะไรขึ้น
พอดี เขามาบอกตอนหลังว่ามันจะมีส่วนต่างอีก150,000แล้วคือเราไม่โอเคคือ
อืม อืม
เขาไม่บอกเราก่อนอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่า
อ่า
คืองวดสุดท้ายเงี้ยเราต้องจ่ายต่างหากอีก150,000ประมาณนี้ครับมันไม่โอเค
อืม ใช่เป็นอย่างนี้ค่ะคุณลูกค้าทางบ้านเรียกว่าเป็นโปรแกรมสบายดีโปรแกรมสบายดีความจริงมันไม่ได้สบายนะคะแต่สำหรับบางท่านก็สบายค่ะแต่สำหรับลูกค้าที่มีกำลังนะคะอย่างน้องยะนะคะจะบอกว่าดาวเต็มเนี่ยไม่ได้ดาวเต็ม 60,000 นะดาวเต็มเท่าไหร่คะน้องยะ
120,000ครับ
ยอดดาวเต็มที่ตั้งคือ 120,000 นะคะส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นส่วนลดเงินสดเนาะ
ใช่ครับ
เราจ่ายจริงๆวันนี้
60,000
พร้อมของแถมอีกเต็มคาราเบลนะคะคลิปรีวิวไปแล้วนะไปดูนะน้องยะสมุทรปราการพาชมนะคะขึ้นไปดูได้เลยได้จัดเต็มแบบนี้เลยนะคะน้องยะพี่ถามหน่อยเป็นคนที่นี่ไหม
เป็นคนนครสวรรค์ครับ
เมีย
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษอยากไปเป็นคนศรีสะเกษอีกแล้วทำไมเขาสวยนะอิจฉาเนี่ยคนศรีสะเกษก็ผิวนี้อีกคนอยุธยา ผิวนี้นะคะ
ครับ
น้องยะน้องเมย์ถามว่าอยากกลับไปบ้านกันไหมหรืออยากอยู่นี่กันไปเรื่อยๆ
ก็อยากกลับครับไปหาเงินกลับบ้าน
หาเงินกลับบ้านอยากกลับศรีสะเกษหรืออยากกลับสุพรรณบุรี
จากศรีสะเกษ
โอ้
จากศรีสะเกษ
โอ้
I want you to know I love you the most. I'll always be there.
รักเขารักเขาก็อยากกลับบ้านเขาศรีสะเกษมีอะไรน่าเที่ยวมี เด่นเด่น
ไม่ค่อยได้กลับบ้านเลย
ไม่ค่อยได้กลับบ้านลืมไปแล้วไม่ค่อยได้กลับบ้านจริงลูกค้าพี่กิฟทั้งนั้นเลยมาอยู่กันเป็น10 10 20 ปีไม่ค่อยได้กลับไม่ได้ไปเที่ยวบ้านเป็นคนกรุงเทพไปแล้วตอนนี้ไม่เหมือนเป็นคนศรีสะเกษเนาะ
ใช่ครับ
โอ้เหมือนย้ายสำมะโนครัวไปเลยใช่ปะ
ครับ
ดีเนาะเป็นไงพอมาอยู่แล้วบรรยากาศอยู่หอแต่หอเนี้ยสงบนะลูกค้าทางบ้านเหมือนจะวุ่นวายนะเข้ามาจอแจมากเลย แต่มาถึงสงบเงียบมาก
ใช่ครับ
เป็นยังไงบรรยากาศแถวนี้เมย์
นอนสบาย
เหมาะกับคนทำงานกะดึกดิวอยากรู้เดือนละเท่าไหร่
ค่าห้อง2,500ครับเบ็ดเสร็จก็ประมาณ3,000 นะครับ
มีแอร์ไหม
มี
โอ้โหถึงว่าได้ตัวขาว เราก็โดนแอร์นะดิวเป็นอะไรกับเรื่องผิวลูกค้าก่อนอิจฉาพี่กิฟ
นะกูต้าก็กิน แดดก็ไม่โดนครีมก็ทา ยังได้แค่นี้ <laughs> ตายตาย
โอ้ดีนะแต่เนี่ยพี่กิฟมาก็ลมเย็นตอนแรกนึกว่าไม่มีที่จอดรถตอนทำสัญญาพี่กิฟอยู่ข้างหน้า
ใช่
ดิวยังติงว่าเฮ้ยลูกค้าเอารถไปจอดตรงไหนเขาซื้อรถจะไปจอดไหนอ๋อพอวันนี้ได้อ้อมมาข้างหลังรู้เลยที่จอดรถรู้เดียวกันอันนี้ต้องเสียตังค์เพิ่มไหมที่จอดรถ
ครับ 7 เดือนคือเดือนละ700
โอ้ก็ไม่แพงเดือนละ700ตกวันละเท่าไหร่เองไม่กี่บาทนะดิวเนาะ มีหลังคาเรียบร้อยด้วยให้ร่มให้เงาดีแล้วรถก็สวยดีด้วยน้องยะบอกว่าตอนรถเลี้ยวเข้ามาสวยกว่าที่คิด
ครับ
สวยกว่าที่พี่กิฟส่งให้ดูในรูป
ใช่
พูดคำเดียวเลย พูดคำเดียวเลยว่าสวยสวยสวยอยากจะรู้สไตล์การแต่งรถ reference แรงบันดาลใจมาจากไหนจ๊ะ
ชอบดุดุ
อ๋อเห็นไหมดุดันดำไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
คือน้องยะเลือกลายล้อให้พี่กิฟนะคะคือเลือกเทียบเคียงมาพี่บอกว่าน้องยะของพี่กิฟมีแบบนี้พอได้ไหมใช่ตอนแรกไปล้อรถเก๋งที่ส่งกลับ่มาแต่ว่าเสร็จเจอตัวจริงของกระบะไปถูกใจกว่าที่เลือกมาไหม
ใช ถูกใจกว่า
ลายล้อให้น้องเลือกเป็นสี28นะคะสเปคยาง255/5 R18 พอดีเต็มสูงไม่หล้นนะคะแล้วก็แบบว่าโหลดหลังด้วย2นิ้วเบาะก็สวยเมย์ชอบไหมเบาะ
ใช่ เขาเป็นคนเลือกเองเลย
อ้าวเหรอถึงว่ารักเขาอีกแล้วเลือกแบบที่เขาชอบนะคะล้อฉันเบาะเธอ
ใช่ครับ
คนนั่งสำคัญนะคะเพิ่งได้ไปขับขี่กันมาด้วย
ใช่เพิ่งได้มาวันจันทร์โอเค
ใช่จะบอกว่าน้องๆนะคะบางคนนะกังวลโทรหาพี่กิฟพี่ผมขับรถไม่เป็นไม่มีใบขับขี่ผมซื้อรถได้ไหมแต่เขาไม่เชื่อว่าผมซื้อจริงๆเนี่ยแหละค่ะออกรถกับเซลล์กุ๊กกิ๊บค่ะยังไม่ต้องมีใบขับขี่ค่ะเดี๋ยวเราไปทำกันเราก็ได้มาแบบนี้พอรถมาต้องมีนะคะเพื่ออะไรเพื่อความสบายใจแล้วก็
ใช่ครับ
เนาะเราขับขี่เองประกันก็คุ้มครองอะไรให้เรียบร้อย
ใช่ ใช่มันคือมันดีกว่าที่ไม่มีคือมีดีกว่า
เนาะ อุ่นใจ
ใช่ครับ
อยู่ที่นี่มาเป็น10 ปีไปเที่ยวไหนกันแถวนี้อยากรู้
ส่วนใหญ่ก็แถวนี้ครับ
เหรอ ที่เด่นๆแบบชิลๆชิลๆเงี้ยไปไหนกัน
ไอคอนสยามอะไรพวกนี้ประมาณนี้ครับ
เดินห้างไอคอนเลยเมื่อกี้พี่ผ่านมาเห็นอยู่อ๋อเดี๋ยวกันนะไอคอนสยามก็ไอที่มีน้ำพุมีอะไรอะไรสวยๆใช่ไหมที่ลงเรือ
ใช่ประมาณใช่ใช่
ใช่ไหมไอคอนสยามอะ ที่ลงไปเรือไปทานอาหารอะไรก็ได้ที่เราไปนั่นกันไงดิวลงเรือกันวันนั้นน่ะ
ใช่ แต่รถติดมาก
รถติดมากนะคะมันเขตสมุทรปราการไหมเนี่ย
<laughs> มากอยู่แถวไอ้ คลองสานประมาณนี้แถวกรุงเทพพระรามสองแล้วเนี่ย
ประมาณนั้นนะคะคุณลูกค้าทางบ้านไอเราก็นึกว่าสมุทรปราการก็พูดอยู่แต่ว่าสมุทรปราการแต่ไม่เป็นไรใกล้กันนิดเดียวก็สมุทรปราการแล้ว
ใช่อยู่ติดสมุทรปราการ
มันเชื่อมต่อสมุทรปราการเนี่ยก้าวไป789ก็กรุงเทพแล้วนะคะลูกค้าจะบอกแบบนี้ขายพี่กิฟนิดนึงวันนี้ พี่กิฟนะคะขายรถมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
มาถึงวันนี้บอกความรู้สึกให้เพื่อนๆทางบ้านที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรถโตโยต้าสักคันหนึ่งหรือเลือกเซลล์ดูแลอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆทางบ้านคะ
ต้องเลือกเซลล์พี่กุ๊กกิ๊บนะครับ รถสวยมากเลยครับแต่งถูกใจแล้วก็พี่เขาคือเขาตามใจทุกอย่างเราจะได้อะไรก็ได้ประมาณนี้ครับ
เนาะ เนาะ จองฟรีทำสัญญาฟรีด้วย
ใช่จองฟรีทำสัญญาฟรี
ไม่เก็บตังค์เลย
ใช่แล้วพี่เขามาหาอยู่บ้านเลย
เนาะ มาหาอยู่บ้านเลยนะคะเมย์บ้างให้เมย์ขายบ้างเอาไม้ให้เมย์บ้างดิวบอกเอาไม้ให้เมย์บ้าง
ใช่ พูด
เขินเขินให้พี่กิ๊ฟมาใกล้ๆน้องเมย์ น้องเมย์ขาซื้อรถกับพี่กุ๊กกิ๊บเป็นอย่างไรบ้างคะ นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยดีไหมดีไหม
ดีค่ะ
รถสวยถูกใจไหม
รถสวยค่ะ
แต่ถ้าสวยอย่างหนูต้องทำไง ทำงานโรงงาน
ทำงานโรงงาน
ไม่ต้องไปไหนอยู่หอถึงเวลาให้พี่กิ๊ฟเอารถมาส่งนะคะชอบเนาะ
ชอบค่ะ
ประทับใจเนาะ
ค่ะ
มีเพื่อนบอกเพื่อนไหม
บอกค่ะ
บอกนะบอกนะได้ค่าแนะนำด้วยนะถ้าบอกได้ตังค์ไปทำสวยฟรีๆไม่ทำพี่หนูสวยอยู่แล้ว สำหรับพี่กุ๊กกิ๊บนะคะอย่างก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณที่น้องนะคะ แวบเดียวที่เห็นพี่กิฟก็ตัดสินใจเลือกพี่กิฟเลย
ครับ
เรียกว่าเลือกภายในอันนี้ได้เลยลูกค้าภายในคืนเดียวเนาะ
ครับ
ภายในค่ำคืนเดียวโทรมาหากันถึงที่ดูแลกันถึงที่จองฟรีทำสัญญาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีเก็บเงินลูกค้าเพิ่มเลยวันนี้มาจ่ายเงินดาวกันเงินสดๆ60,000แค่นั้นจบนะไม่ยุ่งยากนะคะ
ใช่ครับ
ก่อนอื่นเลยขอบพระคุณที่เลือกพี่กุ๊กกิ๊บดูแลนะคะ
ครับ
น้องๆนะคะทำงานเก็บเงินกันขยันตั้งใจมากนะคะคือวางแผนขนาดออกรถยังปีนึงค่ะคุณลูกค้าทางบ้านทุกอย่างต้องมีการวางแผนหมดนะคะ
ใช่
วางแผนเราก็จะได้แบบเดินค่อยๆเดินเดินแล้วไม่ล้มแน่นอนขอให้น้องนะคะก้าวขึ้นไปก้าวขึ้นไปก้าวขึ้นไปร่ำรวยรุ่งเรืองนะคะแล้วก็โบนัสขึ้นทุกปีนะคะจะคิดจะหวังอะไรประสบความสำเร็จขับรถคันนี้ไปเที่ยวไหนก็มีแต่ความสุขมีแต่ความปลอดภัยมีแต่รอยยิ้มนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เอาแต่รอยยิ้มเอาแต่เงินแต่ทองกลับบ้านนะคะขอบคุณที่ได้พี่กุ๊กกิ๊บดูแลนะคะโชคดีนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ออกไปไม่ทิ้งกันค่ะพี่กิ๊บทำอาชีพนี้อาชีพเดียวเป็น10 ปีก็โทรกลับมาพี่กิ๊บผมไม่เอาละตัวเตี้ย
ครับ
turn เลยค่ะเป็น Fortuner ก็ทำได้นะคะพี่กุ๊กกิ๊บเท่านั้นนะคะ
ครับ
ท่องไว้เลยผีกุ๊บกิ๊บผีกุ๊บกิ๊บผีกุ๊บกิ๊บนะคะ
สำหรับคุณลูกค้าทางบ้านค่ะวันนี้นะคะน้องยานะคะน้องเมย์นะคะการันตีแล้วว่าเลือกเซลล์ผิดเอ้ยเลือกเซลล์ไม่ผิดชีวิตก็ไม่เปลี่ยนนะคะแล้วก็จะยิ้ม แบบนี้นะคะ รับรถกันจ่ายเงินก็ยิ้มเมื่อกี้
ใช่ครับ
ตัวรถก็ยิ้มนะคะ สัมภาษณ์กันก็ยิ้มมีความสุขแบบนี้ค่ะกิฟนะคะนำความสุขมาส่งมอบถึงที่ถึงหน้าบ้าน ขายรถโตโยต้าทั่วประเทศวันนี้ใกล้ๆนะคะ แค่คลองสานกรุงเทพนะคะ ใกล้สมุทรปราการก็มา ปลายเดือนมีอีกนะคะ บุรีรัมย์ขอนแก่นไปหมดค่ะ ไปทุกที่เลือกพี่กุ๊บกิ๊บผิดหวังไหมคะ
ไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เน้นย้ำให้โทรมานะคะ เน้นโทรนะคะ 090-9859807 นะคะ ช่องทางการติดต่อให้ดิวขึ้นด้านล่างนะคะ แล้วก็เพื่อคุณจะไม่พลาดนะคะ รถโตโยต้าทุกรุ่นที่เป็นรีวิวสวยๆ แบบน้องยะก็สวยนะคะ แบบนี้นะ CE 28 ไม่ค่อยมีใครเลือก
อ๋อ
วันนี้มาแล้วนะคะ แบบพี่กิฟดีใจที่ลูกค้าเลือกแปลกๆให้พี่กิฟได้รีวิว
ครับ
นะคะ ก็คือภูมิใจค่ะที่ลูกค้าแบบสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ ไม่ต้องมาทำตามเซลล์เนาะทำตามใจเรารถใครก็เลือกไปแบบนั้นนะคะ
ใช่
เลือกพี่กุ๊บกิ๊บไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตพาน้องๆไปถ่ายรูปส่งมอบสวยๆนะคะ กับรถคันโปรดนะคะ แต่งเองสวยเอง
ครับ
จริงๆบ๊ายบายค่ะ
มา
โอเค พูดเบาหน่อยหอเขาเงียบเขานอนกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้านหน้า